สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะนี่ก็มีอกไก่นะคะเราก็เลยจัดการเอามาชุบกับเกล็ดขนมปังนะคะแล้วเราก็ทอดนะคะทุกคน ดูสิชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามยังไม่พอนะคะก็ทอดไปเรื่อยๆสิจ้าเอาให้มันจุกๆไปเลยจ้า ว้าย หิวแล้ว แล้วก็ไฟกลางๆนะคะแล้วก็คนคนคนไปเลยจ้า พลิกซ้ายพลิกขวาด้วยนะคะ ไก่เราจะได้ไม่ไหม้นะคะทุกคน แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆนะคะ พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา พลิกตีลังกาพลิกกลับหลังอยู่อย่างนั้นละค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสุกไหมคะนี่มาลองดูกันนะคะเพราะเริ่มเหลืองๆแล้วเนาะเพราะว่าอกไก่ก็จะเป็นชิ้นส่วนไก่ที่สุกง่ายมากนะคะทุกคนนี่เราก็จะทอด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 ให้มันกรอบๆนะคะ จะได้เอามาทำอะไรแซ่บๆกินกันนะคะ ทอดไปทอดมาก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็จะมาพักให้สะเด็ดน้ำมันเราก็จะเตรียมพริกป่นนะคะข้าวคั่วนะคะแล้วก็จะตามด้วยมะนาวนะคะซีกแรกไปแล้วนะคะลงไปแล้วนะคะนี่ จะได้แบบ แซ่บๆซีกที่สองตามมานะคะ บีบเลยค่ะนี่นะคะยั่วๆไปเลยจ้า ซีกสองมาแล้วนะคะซีกสามก็ตามมาจ้ะจุกๆจ้ะจะได้แบบแซ่บไปเลย แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะอย่าลืมผงนัวนะคะถ้าไม่มีผงนัวนี่ก็คือไม่แซ่บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ นี่ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะน้ำปลายี่ห้อนี้ไม่เค็มค่ะนี่ไก่ที่เราสับเตรียมไว้นะคะทอดไว้เรียบร้อยนะคะเป็นเนื้ออกไก่เราก็ใส่เลยค่ะแล้วเราก็คนๆนะคะก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้